สวัสดีมากครับ สายตรงเซียนบอลในคลิปนี้จัดมาให้เพื่อนๆทั้งหมด 6 คู่นะครับ เป็นฟุตบอลถ้วยฮะรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโบโดกลิมเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อินเตอร์มิลานเจอกับอาร์เซนอลท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เรอัลมาดริดเจอกับทางฝั่งของโมนาโกบียาร์เรอัลเจอกับอาแจกซ์และปิดท้ายที่สปอร์ติ้งลิสบอนเจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็คิกออฟกันได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับโบโดกลิมเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับลงทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีครับ ผลงานในรายการนี้แตกต่างห่างกันคนละโลกครับโบโดกลิมอยู่อันดับที่ 32 นะฮะ มีอยู่ 3 คะแนนครับ ในขณะที่ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับที่ 4 นะครับ มีอยู่ 13 แต้มฮะ แตกต่างห่างกันอยู่ 10 คะแนนครับ วัดวากันโดยตรงของ 2 ทีมนี้ Head to Head ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะสำหรับคู่นี้เกมนั้นล่าสุดโบโดกลิมเป็นฟุตบอลกระชับมิตรนะชนะมา 4 ประตูต่อ 1 นะครับ ช่วงหลังนี่ฟอร์มก็ทำผลงานได้หล่อพอสมควรนะฮะสำหรับโบโดกลิม ในขณะที่นัดล่าสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ดีฮะบุกไปแพ้กับแมนยูมา0-2ในพรีเมียร์ลีกนะกลับบ้านมาแบบผู้พ่ายแพ้ครับ นัดล่าสุดนี่ถือว่าเสียหายใหญ่เหมือนกันนะฮะ ในส่วนของ line up โบโดกลิมน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับ หน้าเป้าอย่างบรมเบิร์กนี่ผลงานส่วนตัวดีนะยิงได้ 3 ประตูและ1แอสซิสต์จาก 5 นัดหลังสุดนะครับผลงานไม่ธรรมดาครับ ในขณะที่แมนซิตี้นั้นนี้จะมาในระบบ 4-1-4-1 ก็ความหวังส่วนใหญ่น่าจะฝากไปที่หน้าเป้าอย่างเออร์ลิงฮาแลนด์ละครับ ยิงไม่ได้ติดต่อกันมา 3 เกมติดแล้วนะ ต้องมาดูว่าเกมนี้จะยิงประตูยิงสกอร์ได้หรือเปล่านะครับสำหรับฮาแลนด์ฮะ ตลาดมองไปที่คู่นี้ยกให้แมนซิตี้เป็นทีมต่อกดราคามา 1 ลูกครึ่ง ให้มาราคานี้โนนทีมรองครับชื่อว่าโบโดกลิม มีโอกาสแพ้มากกว่าก็จริง แต่ไม่คิดว่าจะแพ้ขาด เพราะฉะนั้นจัดไปที่โบโดกลิมทีมรองก็มีโอกาสได้เฮไม่น้อยครับ ส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่ 3 ลูกครึ่ง มองว่า 3 ประตูสำหรับคู่นี้ ไม่น่ามาเกินนั้นครับดันไปที่ราคาต่ำก็น่าจะเป็นอะไรที่safe zone ปลอดภัยมากกว่า สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ชี้ชั้นราคาภาษีแน่นอนว่าหล่อกว่าชัดเจนครับ บุกมาเจอกับโบโดกลิม น่าจะชนะได้แต่ว่าก็ไม่น่าจะเป็นงานง่ายอะไรขนาดนั้นนะโบโดกลิมก็น่าจะสร้างปัญหาให้กับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อยู่พอสมควรนะครับฟันธงครับแมนซิตี้บุกมาชนะไปได้ด้วยสกอร์2ประตูต่อ 1 จัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็โนไปที่ทีมรองอย่างโบโดกลิมครับพื้นที่ปลอดภัยกว้างมากกว่าชัดเจนและนัดนี้ได้เล่นในบ้านในถิ่นนะฮะได้เครดิตของการเป็นเจ้าที่บวกเข้ามาช่วยเสริมก็น่าจะสู้กันได้ลุ้นอยู่ฮะแม้ว่าภาพใหญ่มวลรวมแมนซิตี้มีโอกาสชนะได้มากกว่าชัดเจนก็ตามครับเทียบกระหน่ำกับราคาตลาดก็โดนทีมรองไปได้ฮะคู่นี้ คู่ต่อมาอินเตอร์มิลานเจอกับอาร์เซนอลครับลงทำการแข่งขันกันในเวลาตี 3ที่บ้านของอินเตอร์มิลานนะครับผลงานแตกต่างห่างกันไม่ไกลฮะ อินเตอร์มิลานนี่อันดับที่ 6 นะครับมีอยู่ 12 คะแนน ส่วนอาร์เซนอลนี่อยู่อันดับที่ 1 ของ ตารางคะแนนในฟุตบอลรายการนี้เลยนะมีอยู่ 18 แต้มนะฮะห่างกันอยู่ 6 คะแนนครับวัดวากันโดยตรงของ 2 ทีมนี้ ในส่วนของ Head to Head เจอกันมาก่อนหน้านี้ 3 ครั้ง อินเตอร์ชนะไปได้ 2 ครั้งครับ และอาร์เซนอลชนะไปได้ครั้งหนึ่งฮะ คู่นี้ไม่เคยลงเอยด้วยกันเสมอกันนะ ล่าสุดเจอกันในปี 2024 นะครับ ในฟุตบอลรายการนี้เลยฮะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ อินเตอร์มิลานก็ชนะมา 1-0 นะครับ ถือว่าฝากแผลไว้ได้ฮะ นัดล่าสุดที่เจอกันโดยตรงสำหรับทางฝั่งของอินเตอร์ เกมนัดล่าสุดอินเตอร์มิลานทำได้ดีฮะบุกไปชนะอูดิเนเซ่มา1-0 เก็บ 3 แต้มกลับบ้านได้ในฟุตบอลรายการกันโชซีเรียอิตาลีนะครับถือว่าฟอร์มดีฮะ ในขณะที่อาร์เซนอลในเกมนัดล่าสุดถือว่าน่าเสียดายครับบุกไปเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์มา0-0 พลาดโอกาสทิ้งห่างอันดับ 2 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปอย่างน่าเสียดายนะครับเก็บได้แค่แต้มเดียวฮะนัดล่าสุดของอาร์เซนอลถือว่าผลงานไม่น่ารักเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ line up อินเตอร์มิลานน่าจะมาในระบบ 3-5-2 ครับมาคุสตูรามนี่ฮะด้านหลังยิงได้ 2 ประตูบวกกับ1แอสซิสต์ยืนเคียงคู่ประสานกันเป็นหน้าเป้าคู่นะครับร่วมกับทางฝั่งของลาตาโรมาติเนสฮะนี่ก็ 2 ประตู1แอสซิสต์เช่นเดียวกันนะผลงานกองหน้าของอินเตอร์มิลานทำผลงานได้ไม่ขี้เหร่ครับพอไหวพอลุ้นได้ฮะ ส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลนั้นนี้น่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับเกียวเคเรสฮะนัดล่าสุดยิงไม่ได้นะแต่ว่า5นัดหลังนี่มี1ประตู1แอสซิสต์ก็พอลุ้นไหวเชียร์ได้ครับต้องมาดูว่าเกมนี้จะแผลงฤทธิ์ออกหรือเปล่านะครับประสานงานเกมรุกร่วมกันกับทางฝั่งของบุกโยซาก้าแล้วก็ทรอสซาฮะสำหรับทางด้านของเกียวเคเรส ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้เป็นบอลต่อเสมอให้มาแบบนี้เน้นไปที่อาร์เซนอลก็น่าสนใจไม่น้อยครับในลีกแม้ว่าฟอร์มนัดล่าสุดจะไม่น่ารักแต่ว่าส่วนใหญ่ภาพมวลรวมเนี่ยก็ดูหล่อดูดีทีเดียวนะโดยเฉพาะฟุตบอลถ้วยในรายการนี้ซีซั่นนี้นะครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปฮะอันดับที่ 1 ของตารางนะเพราะฉะนั้นก็เน้นหนักไปที่อาร์เซนอลได้ครับส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่2ลูกครึ่งเชื่อว่าคู่นี้ยิงประตูได้ด้วยกันทั้งคู่ครับ3ประตูมีโอกาสมาไหวดันไปที่ราคาสูงน่าจะปลอดภัยอยู่ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ชื่อชั้นราคาภาษีแตกต่างห่างกันไม่ไกลนะครับแต่ว่าดูทรงแล้วอาร์เซนอลน่าไว้วางใจได้มากกว่าฮะฟอร์ม5นัดหลังนี่ก็ถือว่าทำได้ดีชัดเจนเมื่อวัดวากับอินเตอร์มิลานก็ดูหล่อกว่าพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ขอฟันธงฮะจบลงด้วยการที่อาร์เซนอลบุกมาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1จัดกับราคาที่ตลาดให้มาโนไปที่ราคาสูงครับ3ประตูมองว่ามีโอกาสมาถึงมาไหวน่าจะยิงประตูได้ด้วยกันทั้ง2ทีมนะครับเพราะฉะนั้นก็กระหน่ำหนักหน่วงเน้นหนักไปที่ราคาสูงฮะระหว่าง2ทีมนี้ คู่ต่อมาท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลาตี 3ฮะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมบ้านของไก่ดีทองท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะครับ ผลงานในตารางคะแนนของ2ทีมนี้ถือว่าถูกที่ถูกเวลาแล้วครับเจอกันในชั่วโมงนี้เนี่ยนะฮะวัดวาวแลกคมกันโดยตรงเลยครับ2ทีมที่ชิดติดกันเลยสเปอร์เนี่ยอันดับที่11นะฮะมีอยู่11คะแนนและดอร์ทมุนด์อยู่อันดับที่10ครับมีอยู่11คะแนนเช่นเดียวกันนะครับถือว่า3คะแนนในเกมนัดนี้มีผลโดยตรงสำหรับทั้ง2ทีมเลยฮะ Head to Head เจอกันมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย6ครั้งนะครับสเปอร์ทำได้ดีกว่านะชนะไปได้4ครั้งแล้วก็ดอร์ทมุนด์ชนะไป2ครั้งนะครับคู่นี้ไม่เคยลงเอยด้วยกันเสมอกันฮะล่าสุดเจอกันย้อนไปไกลในปี 2019 เลยครับฟุตบอลรายการนี้แหละนะฮะยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับนั้นสเปอร์ชนะมา1-0นะครับก็ถือว่าเป็นสถิติที่นานมาแล้วมากแล้วนะมาเจอกันในครั้งนี้อาจจะเอามาเปรียบเทียบวัดวาอะไรไม่ได้มากนะครับจากสถิติตรงนี้เนี่ยนะฮะ เกมนัดล่าสุดสเปอร์ผลงานไม่ดีฮะเล่นในบ้านแตกคาที่แพ้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดมา2-1ไม่มีแต้มไม่มีคะแนนในบ้านตัวเองครับช่วงหลังนี่ผลงานน่าเป็นห่วงเหลือเกินครับสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไม่ชนะใครติดต่อกันมา3เกมติดแล้วนะไม่ใช่แค่ไม่ชนะนะแพ้ด้วยซ้ำนะครับ3นัดหลังเนี่ยนะฮะสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ฮะทั้งบอลลีกบอลถ้วยนะครับ ส่วนนัดล่าสุดของทางด้านดอร์ทมุนด์เล่นในบ้านฮะชนะซังเปาลีมา3-2นะครับก็เก็บ3คะแนนเต็มในบ้านได้ครับแม้ว่าจะหืดขึ้นคอแต่ว่าสุดท้ายก็ยังได้ผลการแข่งขันตามที่ต้องการนะครับชนะติดต่อกันมา2เกมติดล่าสำหรับดอร์ทมุนด์ไม่รู้ว่าจะเสริมสร้างแรงกำลังใจเข้ามาสู่เกมนัดนี้ถึงหรือเปล่านะครับ ในส่วนของ line up สเปอร์มาในระบบ 4-2-3-1 ครับโคโลมัวนี่ฮะ5นัดหลังไม่มีประตูมีแค่1แอสซิสต์ผลงานส่วนตัวยังไม่ค่อยน่ารักครับผลงานยังน่ากังวลฮะเกมรุกของสเปอร์ในขณะที่ดอร์ทมุนด์นัดนี้น่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับฟาบิโอซิวาครับ5นัดหลังยิงได้0ประตูฮะแต่ว่ามี2แอสซิสต์นัดล่าสุดก็มีแอสซิสต์ด้วยนะแต่ว่าเป็นกองหน้ามันควรยิงประตูนะเพราะฉะนั้นฟอร์มโดยรวมส่วนตัวเนี่ยก็ยังไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ฮะแม้ว่าจะมีแอสซิสต์2ครั้งก็ตามจาก5นัดหลังนะครับยังไม่น่าไว้วางใจอยู่ดีฮะ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ยกให้เป็นบอลต่อเสมอนะครับให้มาแบบนี้ก็นัวให้เจ้าบ้านได้นะสเปอร์นะครับมักจะทำผลงานได้ดีกว่าเวลาเจอกับดอร์ทมุนด์เพราะฉะนั้นเน้นหนักไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ฮะส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่2ลูกครึ่งครบ3 ประตูมองว่ามาไหวดันไปที่ราคาสูงก็ได้ครับไม่น่าจะต่ำกว่า3ลูกครับคู่นี้ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ถูกที่ถูกเวลาอย่างที่บอกไปครับอันดับ10กับอันดับที่11มาเจอกันโดยตรงนะครับนัดนี้ความแตกต่างน่าจะเป็นการเล่นในบ้านของสเปอร์นะที่ทำให้เขาดูดีกว่าเหนือกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับฟันธงครับท็อตแนมฮอตสเปอร์ชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1จัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็โนไปที่เจ้าบ้านเจ้าภาพอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้นะครับเสมอก็ไม่เสียหายครับมองว่าเขามีโอกาสชนะได้มากกว่าเพราะฉะนั้นให้เครดิตราคาภาษีของการเป็นเจ้าภาพบวกเข้าไปช่วยเสริมดวงนะครับก็กระหน่ำหนักหน่วงไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์เจ้าบ้านเจ้าถิ่นได้ฮะ คู่ต่อมาเรอัลมาดริดเจอกับ AS โมนาโกครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลาตี 3นะครับที่เบอร์นาบิวฮะบ้านของเรอัลมาดริด ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้เรอัลมาดริดเป็นทีมต่อกดราคามาที่ลูกครึ่งกับ2ถือว่าให้ราคามาโหดรุนแรงเกินไปครับให้มาแบบนี้ไม่ไว้หน้าก็กระหน่ำนัวไปที่ทีมรองมีโอกาสได้กรี๊ดได้เฮมากกว่าชัดเจนนะครับต่อให้แพ้แต่ถ้าไม่ขาดก็ยังไม่เสียหายเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเน้นนัวโมนาโกไปครับส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่3ลูกครึ่ง คิดว่า4ประตูไม่น่ามาถึงดึงไปที่ราคาต่ำละกันนะครับสำหรับคู่นี้ฮะ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้เรอัลมาดริดที่ชั้นราคาภาษีดูดีดูหล่อกว่าก็จริงครับเล่นในบ้านในถิ่นด้วยนะแต่ว่าเจอกับทางฝั่งของ AS โมนาโก Head to Head ก็ไม่ได้มีใครข่มใครได้เลยนะครับเจอกันมาก่อนหน้านี้ก็1เกมก็แบ่งชนะกันไปฝั่งละ1ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นงานง่ายของใครฮะมาเจอกันในครั้งนี้แต่สุดท้ายก็ยังฟันธงครับให้เครดิตเจ้าบ้านอยู่ดีนะครับเรอัลมาดริดสามารถชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1จัดกับราคาที่ตลาดให้มาโนไปที่ทีมรองครับต่อให้แพ้แต่ถ้าไม่ขาดก็ยังได้กรี๊ดได้เฮอยู่ดีนะครับซึ่งราคาตลาดเปิดมาโหดครับเพราะฉะนั้นเน้นนัวไปที่ทางฝั่งของ AS โมนาโกก็มีโอกาสได้กรี๊ดได้เฮมากกว่าครับซื้อพื้นที่ปลอดภัยที่กว้างกว่าฮะ คู่ต่อมาบียาร์เรอัลเจอกับอาแจกซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับตี 3มาคู่นี้ที่บ้านของบียาร์เรอัล ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้บียาร์เรอัลเป็นทีมต่อกดราคามา 1 ลูกถ้วน ให้มาราคานี้ ผมขอนัวไปที่ทีมรองละกันนะครับ เพราะว่าฟอร์มไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ฮะช่วงนี้จัดนัวทีมรองไปก็ไม่มีอะไรเสียหายเลยฮะพื้นที่ปลอดภัยกว้างกว่านะครับ ส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่ 3 ลูกควบ3 ลูกครึ่ง คิดว่ายิงประตูใส่กันเยอะนะ ดึงไปที่ราคาสูงก็ได้นะครับ น่าจะยิงประตูเพรสกอร์ได้ด้วยกันทั้ง 2 ทีมฮะ เกมรุกไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะ2ทีมนี้เนี่ยนะครับ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้บียาร์เรอัลได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็จริงครับ แต่ฟอร์มช่วงหลังเหลือจะเชื่อนะครับ ผลงานไม่ดีอย่างแรงแต่ว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนี่เองก็ใช่ว่าจะน้อยหน้านะ นี่ก็ไม่ดีใกล้เคียงกันพอกันเลยนะครับ มาเจอกันในเกมนัดนี้ก็เลยดูว่ามีทรงคู่คี่สูสีกันฮะคู่นี้ ฟันธงครับจบลงด้วยการที่เสมอกันไปก็แล้วกันนะครับด้วยสกอร์2-2 จัดกับราคาที่ตลาดให้มาเน้นหนักนัวไปที่ราคาสูงน่าจะ safe zone ปลอดภัยมากกว่าแล้วนะ4ประตูมีโอกาสมาไหวครับเพราะฉะนั้นจัดนัวราคาสูงไปก็ไม่น่าเกลียดนะครับเชื่อว่ายิงประตูได้เยอะฮะบียาร์เรอัลกับอาแจ็กซ์ปิดงบจบงานกันโดยคู่สุดท้ายสปอร์ติ้งลิสบอนครับเจอกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลาตี 3เช่นเดียวกันครับที่บ้านของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับตลาดมองมาที่คู่นี้โยกให้ปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นทีมต่อกดราคามาที่ครึ่งครบลูกให้มาแบบนี้ขอให้เครดิตของการเป็นเจ้าภาพเจ้าถิ่นละกันนะครับน่าไว้วางใจมากกว่าฮะเน้นหนักไปที่ทีมรองอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนก็ไม่น่าเกลียดส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่3ลูกถ้วนคิดว่า3ประตูไม่น่าเกินนั้นครับดันไปที่ราคาต่ำน่าจะ safe zone ปลอดภัยมากกว่าสำหรับคู่นี้ยิงรวมกันไม่น่าจะเกิน3ลูกครับ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงชื่อชั้นราคาภาษีดูดีกว่าก็จริงครับแต่สปอร์ติ้งลิสบอนเองก็เล่นในบ้านในถิ่นของตัวเองนะเชื่อว่าไม่ใช่งานง่ายของทีมเยือนแน่นอนนะครับแม้ว่าชื่อชั้นราคาภาษีเจ้าบ้านจะเป็นรองก็ตามครับฟันธงไอ้คู่นี้จบลงด้วยการที่เสมอกันไป1-1จัดกับราคาที่ตลาดให้มาโนไปที่ทีมรองอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนมีโอกาสได้เกลียดได้เฮมากกว่าครับบวกราคาภาษีของการเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่นเจ้าที่บวกเข้าไปนะเพราะฉะนั้นพื้นที่ปลอดภัยกว้างมากกว่าชัดเจนขนาดนี้ก็เน้นหนักเน้นนัวที่ทีมรองได้ไม่น่าเกลียดครับ สายตรงเซียนบอลมองมาจากมุมบนรองโบโดกริมราคาสูงระหว่างอินเตอร์มิลานเจอกับอาร์เซนอลเน้นกระหน่ำเจ้าบ้านท็อตแนมฮอตสเปอร์รอง AS โมนาโกราคาสูงระหว่างบียาร์เรอัลเจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและรองสปอร์ติ้งลิสบอนอร่อยใครต้องการข้อมูลในช่วงเวลาที่ตลาดมันนิ่งมากกว่านี้นะฮะก็เพิ่มเติมกันได้ครับในชุมชนสายตรงเซียนบอลนะครับสถิติตัวเลขโกหกใครไม่ได้และนี่คือข้อมูลที่บอกไปในสไตล์เราสายตรงเซียนบอล